กรวยนะคะวัตถุแห่งการบูชาองค์ใหม่ในประเทศกรุงเทพมหานคร ซึ่งถูกตัดขาดจากส่วนอื่นของประเทศและสากลโลกใบนี้ไปแล้ว การบูชานี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเคารพศรัทธา แต่หากเกิดขึ้นจากความกลัวที่สร้างขึ้นด้วยความรุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความไร้อริยะของม็อบประชาธิปัตย์ที่สะท้อนออกมาให้เห็นได้อย่างดีที่สุดนะคะ ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้จากทีมข่าว DNN ค่ะ
นี่คือศิลปะบนทางเดินรถไฟฟ้า BTS มาบุญครองที่สร้างขึ้นมาโดยเครือข่ายกิจกรรมทางสังคมเพื่อประชาธิปไตยในกิจกรรมหยุดล้ำเส้นเดินตามกติกาเดินหน้าเลือกตั้ง ที่ต้องการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนที่ยังพอมีสติเหลืออยู่ในประเทศนี้ให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจากฝีมือของม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายอำมาตย์ในปัจจุบันคือความบ้าคลั่งที่เกินจะเยียวยาได้ เช่นเดียวกับกรวยจราจรธรรมดาที่ถูกทำให้กลายเป็นกรวยศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว และนี่ก็คือความรู้สึกของประชาชนคนธรรมดากลุ่มหนึ่งที่ไม่มีสีเสื้อไม่ได้อยู่ข้างฝ่ายใด แต่กลับกำลังถูกอ้างไปเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยสำหรับม็อบประชาธิปัตย์เพื่อหานายกรัฐมนตรีคนกลางมาปฏิรูปประเทศ ทั้งที่จริงแล้วตำแหน่งคนกลางที่แท้จริงคือประชาชนอย่างพวกเขาที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกด้วยตนเองไม่ใช่ให้อำมาตย์ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคนใดมาชี้นิ้วเลือกแทนให้ทั้งนั้น
เอาอย่างแรกเลยเรื่องความรุนแรง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครยอมใครครับ แล้วก็ทุกคนไม่เคารพกติกาไม่เล่นตาม กติกาไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง คือถ้าเรารู้จักหน้าที่ของตัวเอง ประชาชนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด องค์กรอิสระทำหน้าที่ของตัวเอง ทหารทำหน้าที่ของตัวเอง ประเทศเราคงไม่มาถึงจุดนี้ครับ ก็คืออยากให้ถอยมาคนละก้าวแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่าเป็นยังยืนยันตั้งแต่ก่อน 2 กุมภาที่เราออกมาเรียกร้องหาการเลือกตั้ง ตอนนี้ก็ยังยืนยันในความคิดเดิมว่าเราอยากได้การเลือกตั้ง จะเป็นนายกคนกลางอะไรนี่เราไม่สนใจอยู่แล้ว คือคนกลางของเราก็คือการต้องมาจากการเลือกตั้ง
แม้แต่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ลงมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน เขาคือหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหามาโดยตลอดว่าอยู่ฝั่งเสื้อแดง ทั้งที่ความจริงแล้วเขาคือผู้ที่ยืนยันในหลักการวิพากษ์วิจารณ์ทุกสีมาโดยตลอด ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันอาจารย์เจษฎามองว่าการออกมาปฏิรูปประเทศในครั้งแรกของม็อบประชาธิปัตย์ถือเป็นเจตนาที่ดีที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้น แต่กลับเกิดความรุนแรงกลับมาสะท้อนให้เห็นว่าหากในอนาคตที่ม็อบประชาธิปัตย์ได้รับอำนาจจะยิ่งเกิดความรุนแรง ส่วนการมีนายกรัฐมนตรีคนกลางคือสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในหลักการทางระบอบประชาธิปไตยหรือโดยกฎหมายใดทั้งสิ้น เพราะเป็นการแต่งตั้งผู้ที่ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนและเป็นการข้ามหัวคนไทยทั้งประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ทั้งในทางหลักการและในความรู้สึกของประชาชนที่กำลังถูกละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงที่สุด
แต่ว่าการใช้กำลังที่ติดตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่ามีการย้ายกรวย และมีการที่ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น หรือถึงกระทั่งที่มีการเลือดตกยางออกถึงการตายได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับฉันเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าถ้าเกิดเราจะต้องมีการปกครองเปลี่ยนแปลงในกลุ่มคนที่คิดว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ แต่ว่ามีการใช้อำนาจเกิดขึ้น ใช้กำลังอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วต่อไปเขาจะดูแลเรายังไง วันนี้เองเขายังใช้กำลังขนาดนี้ และในอนาคตจะใช้กำลังขนาดไหนนะครับฉะนั้นเป็นภาพสะท้อนที่น่าคิดครับว่าเราต้องระวังในอนาคตครับ แล้วเราจะคาดหวังว่าเขาจะเข้ามาเป็นคนดีมาดูแลประเทศไทยได้อย่างไรนะครับ เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และถ้าเกิดเราไม่พอใจเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้เลยนะครับ ไม่เหมือนนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับสสหรือสวเลือกตั้งที่เราคิดว่าจะมีปัญหา มีคอร์รัปชันก็ตามแต่อย่างน้อยเราลงโทษเขาได้ เราใช้กลไกประชาธิปไตยในการเลือกตั้งครั้งหน้าลงโทษเขาได้ แต่ถ้าเกิดมีนายกที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันดูเรื่องนี้ด้วยครับ
เช่นเดียวกับพรรคการเมืองเล็กๆน้องใหม่อย่างพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยที่แม้จะรู้ว่าโอกาสได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งคงเป็นเรื่องไม่ง่ายนัก แต่นายธนพรศรียากูลหัวหน้าพรรคกลับมองว่านั่นคือสิ่งที่ต้องเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เพราะผลการเลือกตั้งคือเสียงชี้ขาดขั้นสูงสุดของประชาชนทั้งประเทศ และเป็นทางเลือกเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเป็นที่ยอมรับโดยคนส่วนใหญ่ได้อย่างแท้จริงในระบอบประชาธิปไตย
เราปฏิเสธกระบวนการใด ๆ ก็ตามนะครับที่ ไม่เห็นหัวประชาชน เราเชื่อว่านโยบายปฏิรูปนะครับหรือความต้องการของสังคมไทยที่ต้องการจะปฏิรูปเนี่ยเกิดขึ้นได้ นะครับพร้อมๆกับการเลือกตั้ง นะครับไม่ว่าผู้คนพี่น้องกลุ่มไหนนะครับที่มีแนวนโยบายจะปฏิรูปประเทศเนี่ย เราคิดว่าวิธีการที่สามารถจะเป็นทางออกของปัญหาที่ถูกต้องคือนำมาเสนอนะครับแข่งกันในกระบวนการการเลือกตั้งนะครับแล้วเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับที่ไปหย่อนบัตรนั่นแหละคือผู้ชี้ขาด ดังนั้นเราจึงไม่มีความจำเป็นครับที่การปฏิรูปประเทศเนี่ยจะต้องไปหยุดยั้งกระบวนการประชาธิปไตยนะครับวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาแสดงให้เห็นว่านโยบายปฏิรูปประเทศเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกับการเลือกตั้งแล้วเกิดขึ้นได้ทันทีเลยครับไม่มีความจำเป็นต้องไปหยุดยั้งกระบวนการประชาธิปไตยแต่ประการ
ในวันที่คนกลุ่มหนึ่งในสังคมไทยโดยเฉพาะกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายอมาตยาธิปไตยกำลังเพียรพยายามหาคนกลางขึ้นมาบริหารประเทศแทนนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ ประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีเสื้อใดยังคงพยายามยืนยันในหลักการประชาธิปไตยอย่างสุดกำลังเช่นกัน พวกเขาคือเสียงสะท้อนของคนธรรมดาที่อึดอัดกับกรวยศักดิ์สิทธิ์แห่งความรุนแรงของกาดม็อบประชาธิปัตย์อย่างสุดจะทน พวกเขาคือเสียงสะท้อนของนักวิชาการที่ไม่อาจทนตะลึงกับความพยายามแท้ทางวิชาการของนักวิชาการฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์ได้อีกต่อไปแล้ว และพวกเขาคือเสียงสะท้อนของฝากฝั่งเล็กๆทางการเมือง ซึ่งกำลังถูกละเมิดสิทธิ์ไม่แพ้ประชาชนทั่วไปในสงครามยึดอำนาจของฝ่ายอำมาตย์ในครั้งนี้ ก่อนที่จะหาคนกลางมาจากที่ใด จึงโปรดอย่าลืมว่า คนกลางที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่บนสวรรค์ชั้นใด หรือเป็นคนดีมาจากที่ไหน หากแต่คือพี่น้องผู้ร่วมชาติ คือประชาชนคนไทยร่วมประเทศกว่า 70 ล้านชีวิต ที่ซึ่งเสียงของพวกเขาย่อมจะได้มาโดยการเลือกตั้ง แต่เพียงสถานเดียวเท่านั้น ทีมข่าว DNN รายงาน